อำลาเพื่อนๆร่วมทีมแล้วก็การประกาศอย่างเป็นทางการของโอลิเวียชิรูนะครับมีการประกาศออกมาผ่าน ไอ จี Instagram ก็ดูแล้วเป็นอีกคนหนึ่งที่เชลซีน่าจะระดมทุนในการปล่อยตัวแน่นอนครับเพียงแต่ว่าได้ค่าตัวเท่าไหร่แค่นั้นเองสื่อในสเปนเขาบอกว่าเชลซีก็พร้อมที่จะเบียดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการคว้าตัวราฟาเอลวารานกองหลังของเรอัลมาดริดมาร่วมทีมเช่นกันแต่ที่ผมบอกอย่างหนึ่งคือมันเป็นสื่ออย่างมาก้าครับไม่ใช่ฟาบริโซโรมาโน
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทอีกครั้งนะครับ กับการอัปเดตข่าวสารเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะทั้งจากสโมสรอื่นๆนะครับ รวมไปถึงเรื่องราวของเชลซีที่จะเจาะลึกนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมในทุกวันนะครับ ในช่วงของ Blues Today นะครับ อัปเดตเรื่องราวข่าวสารตลาดซื้อขายผู้เล่นมีให้ชมกันทุกวันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปติดตามเนื้อหาของข่าวในวันนี้นะครับ ยังไงฝากด้วยนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาท อย่าลืมนะฮะช่วยกันกด Subscribe ตอนนี้ใกล้ที่จะถึง ห้าหมื่น ซับแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ Suzuki Way of Life ครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki ไม่ว่าจะเป็น Celerio Suzuki Swift หรือว่าต้องการดูรุ่นอื่นๆ ยังไม่แน่ใจนะครับ ไปดูได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือถ้าเดินทางไปดูที่โชว์รูมไม่สะดวกก็เปิดเข้าไปในเว็บไซต์ก็มีนะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช รวมไปถึงขอบคุณสิงห์ World of Football ด้วยนะครับ นอกจากสนับสนุนเชลซีแล้วเนี่ยก็สนับสนุนในช่องปาล์มสามบาทห้าบาท ใครอยากดูเรื่องราวคอลัมน์เจาะลึกเชลซี ผมเขียนไว้ทุกวันจันทร์ไปติดตามกันได้นะครับ อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจเขาด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้ก่อนที่จะพูดถึงข่าวนะครับ สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ก็แทบจะไม่ดีขึ้นเลยนะ ถึงแม้ว่าจะประกาศล็อกดาวน์มาแล้วยังไงก็เพื่อนๆที่ดูคลิปอยู่ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะฮะ ล้างไม้ล้างมือไปไหนก็อย่าประมาทใส่แมสนี่ผมเชื่อว่าใส่กันอยู่แล้ว แต่ว่าโอ้โหถ้าเป็นไปได้ก็สองชั้นไปเลยนะครับ หรือว่าถ้าเลี่ยงที่จะไม่ไปไหนได้ยิ่งดีนะฮะ ยังไงก็ถือว่าเป็น หนึ่งกำลังใจแล้วกันครับสำหรับแฟนเชลซีรวมไปถึง ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ยังไงก็ขอให้ผ่าน วิกฤตตรงนี้ไปได้นะฮะเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับอ่ะมาดูข่าวสารของเชลซีกันหน่อยครับ เรื่องที่ น่าสนใจเมื่อวานนี้น่าจะเป็นการประกาศ อำลาเพื่อนๆร่วมทีม แล้วก็การประกาศอย่างเป็นทางการของโอลิเวียชิรูนะครับ มีการประกาศออกมาผ่าน ไอ จี Instagram ข้อความของชิรูบอกว่าอย่างนี้ครับ ถึงเพื่อนๆ ถึง The Blues นะครับ ก็หมายถึงแฟนเชลซีนี่แหละฮะ เพื่อนร่วมทีมโค้ชทุกคน แล้วก็ทั้งในสโมสรทั้งหมดเลย ผมขอขอบคุณมากๆสำหรับช่วงเวลาที่พิเศษเหล่านี้นะครับ ผมกำลังเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ด้วยหัวใจที่มันสดใสนะครับ แล้วก็มีความสุข กับชัยชนะของเราในทั้ง เอฟ เอ Cup Europa League และก็ ยูฟ่า Champions League มันยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ลงท้ายน่ารักด้วย เขียนว่ารักโอลิจีก็คือโอลิเวียชิรูนะครับ ก็เตรียมตัวแล้วครับ หลังจากที่ ผมลงภาพของชิรูในการไปตรวจร่างกายผ่านไปที่เรียบร้อย ผมเชื่อว่ารอแค่การเปิดตัวชูเสื้ออย่างเป็นทางการเท่านั้นเอง ส่วนรายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่า ชิรูจะเซ็นสัญญา สอง ปีนะฮะแล้วก็จะสวมเสื้อหมายเลข เก้า นะครับ ซึ่งก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ รอเว็บไซต์ Official อย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะฮะเท่ากับเชลซีนี่จะมีกองหน้าถ้านับ ตรงๆนะฮะตอนนี้ก็มีติโมแวร์เนอร์นะครับอาร์มาโดโบรยาแล้วก็ทัมมี่เอบราฮัมรวมไปถึงมิชชี่บัชเชยี่ซึ่งที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยถ้าจะใช้จริงๆก็คือน่าจะเป็นแทมมี่เอบราฮัมกับทางด้านของ ติโมแวร์เนอร์เท่านั้นเองซึ่งแวร์เนอร์ช่วงหลังก็ขยับไปเล่นเป็นลักษณะ forward left ด้วยนะครับก็ต้องดูว่าถ้าเปิดฤดูกาลแล้วยังมีกองหน้าเพียงแค่เท่านี้เชลซีจะเพียงพอหรือเปล่าเพราะว่าในดีลของเออร์ลิงฮาแลนด์ที่เราอัปเดตไปเมื่อวานนี้ข่าวบอกว่าทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ปฏิเสธหัวแข็งเลยครับคือไม่เอาเลยเพราะว่าเขาเสียผู้เล่นตัวหลักไปแล้วหนึ่งคนก็คือจาดอนซานโชกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขามองว่าเขายอมที่จะ เรียกว่าอาจจะเสียค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้าเพราะจากข่าวที่โรมาโน่ผมพูดถึงไปเมื่อวานก็คือถ้าไม่ปล่อยซัมเมอร์นี้ในราคาประมาณร้อยกว่าล้านที่เชลซียื่นไปเนี่ยค่าตัวจะเหลือแค่ประมาณเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับซึ่งดอร์ทมุนด์บอกว่ายอมไปเสี่ยงตรงนั้นดีกว่านะครับเรียกว่าอยากจะเก็บผู้เล่นเอาไว้กับทีมต่อไปแต่ว่าดีลนี้ผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าลุ้นกันยาวๆครับสุดท้ายแล้วดอร์ทมุนด์จะใจแข็งได้มากแค่ไหนเพราะว่าสื่อในสเปนเนี่ยก็ตีข่าวนะครับเรื่องของว่าทางคุณพ่อของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับรวมไปถึงทางด้านของมิโนเลโอล่าเนี่ยเริ่มที่จะตระหนักถึงเรียกว่าความ มุ่งมั่นหรือความให้ความสนใจของเชลซีนะครับก็คือทางอัลฟี่ฮาแลนด์กับมิโนเลโอล่าเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เริ่มมองถึงว่าเชลซีให้ความสนใจเออร์ลิงฮาแลนด์อย่างเป็นรูปธรรมและคือให้ความสนใจอย่างชัดเจนและตรงนี้มาทำให้ อัลฟี่ฮาแลนด์คุณพ่อกับมิโนเลโอล่าเนี่ยเริ่มที่จะ เฮ้ยหันมามองความสนใจจากเชลซีซึ่งตรงนี้ผมเคยบอกแล้วว่ามิโนเลโอล่าเป็นเอเย่นที่ค่อนข้างจะแหมถ้ามีเงิน พิเศษให้แกหรือว่ามีเวลาซื้อขายแล้วก็มี เรียกว่า sign on ฟรีรับเงินประมาณส่วนหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าแกก็พิจารณาอย่างที่เราทราบครับสไตล์มิโนเลโอล่านี่แกต้องรับใต้โต๊ะเท่านั้นนะครับ <laughs> คือต้องมีเพิ่มเติมครับไม่งั้นแกอาจจะไม่เจรจาด้วยนะครับก็ถึงเคยมีข่าวว่า เชลซีเนี่ยพร้อมที่จะให้เงินแบบสี่สิบล้านปอนด์อ่ะเกี่ยวกับดีลเนี้ยเป็นเงินแบบคล้ายๆกับ ค่าแป๊ะเจี๊ยะให้กับทาง คุณพ่อของเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็มิโนเลโอล่าซึ่งทั้งคู่ก็ออกมาปฏิเสธนะครับแต่จริงๆแล้วว่าได้แน่เพียงแต่ได้จำนวนเท่าไหร่แค่นั้นเองนะอ่ะก็ต้องตามกันไปสำหรับ ทางด้านของดีลเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับส่วนดีลอื่นๆที่น่าสนใจนะครับเมื่อวานนี้มีเล็กๆน้อยๆก็คือดาวิเดซัปปากอสตากำลังรออินเตอร์มิลาน ยื่นข้อเสนอนะครับก็ดูแล้วเป็นอีกคนหนึ่งที่เชลซีน่าจะระดมทุนในการปล่อยตัวแน่นอนครับเพียงแต่ว่าได้ค่าตัวเท่าไหร่แค่นั้นเองสังเกตนะฮะว่าเชลซีอย่างที่ผมไล่ไปเมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็นฟิคาโยโทโมรินะครับไม่ว่าจะเป็น มาร์คเกฮีที่กำลังจะออกไปวิกเตอร์โมเสสนี่ถ้าได้ซัปปากอสต้าอีกสักประมาณ สิบถึงสิบห้า ล้านนี่โอ้โหเชลซีได้เงินแตะๆเกือบประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ นี่ยังไม่นับรวมบากาโยโก้หรืออาจจะเป็นรอสบาร์คลีย์หรือจะเป็นตัวอื่นนี่นะครับผมเชื่อว่าเชลซีเนี่ยน่าจะระดมทุนได้เกือบเกือบหนึ่งร้อยล้านปอนด์แน่ๆนะฮะสำหรับนักเตะที่จะโละออกไปนะฮะส่วนข่าวที่น่าสนใจอีกข่าวหนึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยมาจากทั้งฟาบริซิโอโรมาโน่แล้วก็มาก้าในสเปนโรมาโน่บอกอย่างนี้ครับเรื่องมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเชลซีครับโรมาโน่บอกว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยที่เขาให้ความสนใจราฟาเอลวารานมานานเนี่ยเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยพร้อมที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในดีลของราฟาเอลวารานแล้วนะครับโดยเขาบอกว่ามีการติดต่อเจรจากันมาโดยตลอด สี่ วันที่ผ่านมานะครับคือแมนยูจริงจังกับดีลของราฟาเอลวารานมากๆแล้วเขาบอกว่าทางปีศาจแดงจะยื่นสัญญาให้กับวารานจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ขณะที่นักเตะเนี่ยตอนนี้จากที่เราได้ยินมาหลายสื่อโรมาโน่ก็ยืนยันนะครับว่าวารานต้องการเล่นในพรีเมียร์ลีก แล้วก็วารานเนี่ยตกลงที่จะย้ายทีมหากว่ามาดริดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถตกลงค่าตัวกันได้อันนี้เป็นข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโน่แต่มันมีเพิ่มเติมจากมาก้าสื่อในสเปนครับซึ่งแหมพอผมอ่านข่าวโรมาโน่เสร็จปุ๊บแฟนเชลซีคนที่ใจเราไม่เข้าไปแจมเลยเหรอครับปรากฏว่ามาก้าตีแบบนี้ครับสื่อในสเปนเขาบอกว่าเชลซีก็พร้อมที่จะเบียดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการคว้าตัวราฟาเอลวารานกองหลังของเรอัลมาดริดมาร่วมทีมเช่นกันแต่ที่ผมบอกอย่างหนึ่งคือมันเป็นสื่ออย่างมาก้าครับไม่ใช่ ฟาบริซิโอโรมาโน่เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าแมนยูเจรจาวารานอย่างที่โรมาโน่บอกจริงๆเพียงแต่ว่าเรื่องเชลซีเบียดเนี่ยความน่าเชื่อถืออาจจะน้อยหน่อยนะครับผมเชื่อว่าเชลซีอาจจะไม่ได้เบียดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขนาดนั้นแล้วก็เรียกว่าแหล่งข่าวก็อาจจะแหมฟังได้ประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นข่าวเรื่องวารานกับเชลซีจะไปเบียดแมนยูเนี่ยผมว่าเผื่อใจไว้หน่อยอย่าไปคิดว่าเอ๊ะเราจะต้องฉกราฟาเอลวารานอาจจะเป็นแค่ข่าวลือก็ได้นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งนักเตะที่มีข่าวกับเชลซีมาโดยตลอดนะครับก็คือแฮร์รี่เคนเมื่อวานนี้นูโน่ออกมาให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการนะครับเขาบอกว่าเคนยังคงเป็นนักเตะของสเปอร์ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตอนนี้ตอนนี้ต้องดูแล้วก็รอให้เขากลับมาจากการฟื้นฟูสภาพร่างกายเนื่องจากไปเล่นฟุตบอลยูโรมานะครับเมื่อกลับมาแล้วเนี่ยคงได้คุยกัน นูโน่บอกว่าตัวเขากำลังตั้งตารอให้แฮร์รี่เคนกลับมาซ้อมกับทีมอีกครั้งซึ่งเดี๋ยวต้องดูครับนี่แหละคือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อถ้าเคนกลับมาแล้วแล้วมาคุยกับนูโน่ว่าเฮ้ยผมไม่อยู่ต่อทีนี้แหละดีลนี้มันจะพลิกอีกทีหนึ่งเพราะอย่าลืมครับว่านูโน่กับเคนยังไม่ได้เจอกันนะครับเคนอยู่ในช่วงวาเคชั่นในช่วงพักผ่อนเพราะฉะนั้นเมื่อเคนกลับมาที่สนามฝึกซ้อมเขาคงจะต้องบอกความจำนงของตัวเองแล้วว่าอยากอยู่ต่อหรืออยากย้ายเพราะฉะนั้นดีลในแฮร์รี่เคนนี่แหละครับฟันธงเลยครับวันที่เคนเจอกับนูโน่ ออกมาจะเป็นอย่างไรรอลุ้นกันนะฮะยังยังผมเชื่อว่ายังอยู่ในยังอยู่ในช่วงของการพักผ่อนนะครับมันก็เลยยังทำอะไรมากไม่ได้สำหรับในกรณีของเคนเชลซีแมนซิตี้นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ มีข่าวกับเชลซีหรือว่าหลายคนถามไม่ใช่อาจจะไม่ได้มีข่าวหรอกหลายคนถามเวลาในไลฟ์เนี่ยเรื่องของเมาโรอิคาร์ดี้กับเชลซีเป็นไปได้ไหมล่าสุดมีข่าวครับจากสื่ออิตาลีก็คือฟุตเมอร์คาโต้บอกว่าแม็กซ์อเลกรีกุนซือยูเว่เนี่ยต้องการเซ็นสัญญากับอิคาร์ดี้ในช่วงซัมเมอร์นี้และเปแอสเชยินดีจะขายด้วยนะครับถ้าได้ข้อเสนอที่เหมาะสมแล้วก็อิคาร์ดี้เนี่ยให้ความสนใจที่จะย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นผมมองเรื่องของอิคาร์ดี้อย่าว่าแต่เชลซีเลยครับผมว่าทีมในพรีเมียร์ลีกก็ยากแล้วด้วยสไตล์การเล่นด้วยและที่ผ่านมาแกใช้ภรรยาเป็นเอเย่นเนี่ยดูเท่าที่ดูมาเนี่ยเหมือนกับภรรยาเขาก็รักที่จะอยู่ในเมืองใหญ่ไม่ไม่ได้พูดถึงลอนดอนด้วยซ้ำนะครับเขาไปอยู่ปารีสคือเหมือนกับเป็นคนที่ออกสื่อบ่อยมีเรื่องของแฟชั่นเข้ามาถ้าการกลับอิตาลีครั้งเนี่ยแล้วกลับไปอยู่กับยูเว่ทีมที่เป็นอาริกับอินเตอร์มิลานเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะเลือกทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นในดีลของอิคาร์ดี้ที่ผมนำเสนอข่าวในวันนี้คือเชลซีตัดไปได้เลยครับเรื่องของอิคาร์ดี้เหมือนก่อนหน้านี้ครับที่ผมเคยพูดถึงอเล็กซานเดอร์อิซักตัดไปได้เลยครับเพราะว่าเขาต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปแล้วรวมไปถึงอังเดรซิวาที่ย้ายไปอยู่กับอาเบไลป์ซิกผมพยายามค่อยๆพยายามให้คุณผู้ชมที่ดูอยู่ค่อยๆนึกแล้วก็ค่อยๆตัดออกไปนะพยายามบอกว่าเฮ้ยอังเดรซิวาย้ายไปแล้วอีซักต่อสัญญาแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งเนี่ยยูเวนตุสกับอิคาร์ดี้เพราะฉะนั้นเนี่ย choice มันก็จะเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆเวลาคุณผู้ชมที่รับชมผมเหมือนเวลาจะสอบถามว่าใครดีลไหนจะย้ายเนี่ยมันจะเหลือแคบลงมาเรื่อยๆเราจะได้คุยไปในในทิศทางเดียวกันนะครับส่วนเรื่องของทีมอื่นๆบ้างข่าวล่าสุดก็อาร์เซนอลใกล้จะได้ตัวเบนไวท์นะครับกองหลังของไบรตันมาร่วมทีมค่าตัวโคตรมหาโหดนะครับห้าสิบล้านปอนด์อย่างว่าแหละครับเขาไม่มีทางเลือกไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ต้องลงทุนแล้วแหละแล้วก็ทีมที่จะที่นักเตะจะย้ายมาสังเกตไหมนักเตะจะเป็นเกรด B บวก B ลบหรือ C นะครับแล้วก็ต้องลงทุนใช้เงินหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช้เงินเนี่ยนอกจากจะสโมสรเขาจะไม่ปล่อยแล้วด้วยแล้วก็นักเตะก็แรงจูงใจเรื่องการย้ายทีมก็ยากเพราะไม่ได้เล่นในฟุตบอลยุโรปนะครับก็เชื่อว่าไม่น่าพลาดครับดีลของเบนไวท์เพียงแต่ว่าพอมันเป็นค่าตัวมหาศาลเนี่ยอาร์เซนอลอาจจะมีรายละเอียดเรื่องการซื้อขายค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ปิดท้ายครับด้วยเรื่องเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะฮะตอนแรกที่นั่งจัดรายการก็แปลข่าวอยู่เห็นข่าวเรื่องของซาอุดิอาระเบียอยากจะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกในปี สองพันสามสิบ แต่เขาอยากหาเจ้าภาพร่วมครับโดยการไม่ใช่ชาติในย่านเอเชียนะครับไม่ใช่กาตาร์ไม่ใช่คูเวตนะฮะพวกนั้นเขาไม่เกี่ยวข้องครับปรากฏว่าซาอุอยากได้อิตาลีครับเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกร่วมแหมเห็นข่าวนี้ก็ตกใจเพราะว่าโอ้โหทั้งสองชาตินี่ดินแดนห่างไปตั้ง สองพันสองร้อยห้าสิบ ไมล์โอ้โหหลายกิโลลองไปตีกันเอาเองแต่ว่า ทั้งสองชาติเนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันก็เลยจะเป็นเจ้าภาพนะครับคือผมเข้าไปดูและใน เว็บไซต์เนี่ยเขาก็มีการทำว่าถ้าเป็นเจ้าภาพกันจริงๆเนี่ยจากการบินซาอุไปอิตาลีอิตาลีไปซาอุเนี่ยใช้เวลาห้าชั่วโมงกว่าๆนะครับก็เดี๋ยวดูครับแหมสมัยนี้มันแปลกไปหมดแล้วก่อนหน้านี้เคยมีเจ้าภาพร่วมญี่ปุ่นเกาหลีใต้ในชาติเดียวกันไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งต่อไปนู่นก็จะเป็นหลังจากกาตาร์ก็จะเป็นในโซนอเมริกาเหนือนะครับพวกเม็กซิโกแคนาดาอเมริกานั่นก็ยังอยู่ในโซนเดียวกันแต่เนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นสิ่งแปลกใหม่หรือเปล่าซาอุ กับอิตาลีแต่ว่ายังเป็นในการยื่น bid ข้อเสนอในการเป็นเจ้าภาพอยู่แค่นั้นเองนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับ อย่าลืมฮะรับชมแล้วฝาก Subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทเอาไว้ด้วย แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนครับ Suzuki Way of Life รวมสิงห์ World of Football ด้วย ขอบคุณที่ติดตามนะฮะ เดี๋ยวถ้ามีข่าวเพิ่มเติมไปดูกันได้ใน Facebook ปาล์มสามบาทห้าบาท พิมพ์มันจะเร็วกว่ากว่าการอัดคลิปแล้วบางทีอัดคลิปแล้วปั๊บมันมีข่าวใหม่เข้ามาไปติดตามใน Facebook ก็ได้ครับ วันนี้ครบถ้วนครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ